สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับรายการคุยสบายสไตล์สพร
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้พบกับครูกิฟต์สุรารักษ์เช่นเคยกับรายการคุยสบายสไตล์สพรนะคะ กับบรรยากาศดีๆของบ่ายวันเสาร์เช่นเคยค่ะ เรามีนัดพบกันเวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 10 นาทีทางสถานีวิทยุศึกษากระทรวงศึกษาธิการ FM 92 ค่ะ หรือคุณผู้ฟังสามารถฟังสดและย้อนหลังได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง www.moeradiothai.net ค่ะ ก็ติดตามรายการของเราได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะในสื่อโซเชียลเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะเว็บไซต์หรือช่อง YouTube ของสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ตอนนี้ก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้คุณผู้ฟังได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะคะยังไงฝากติดตามช่องทางดีๆของหน่วยงานเราด้วยค่ะวันนี้ครูกิฟมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันด้วยนะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นบุคลากรคุณครูหรือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานกศน.นะคะน่าจะทราบเรื่องนี้กันดีเลยคงจะติดตามข่าวสารกันมาพอสมควรนะคะเนื่องจากว่าหลังจากที่พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 มีผลบังคับใช้พวกเราชาวกศน.อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันพอสมควรเลยทีเดียวค่ะวันนี้ครูกิฟก็เลยจะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันค่ะพระมหากษัตริย์ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติตัวนี้เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2566 ค่ะและได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 ซึ่งตามมาตรา 2 ในพระราชบัญญัตินี้นะคะกำหนดให้นับเวลาในวันที่ 19 มีนาคมเป็นวันแรกค่ะคือนับเป็นวันที่ 1 แล้วหลังจากนั้นนับต่อให้ครบ 60 วันซึ่งจะตรงกับวันพุธที่ 17 พฤษภาคมค่ะเพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีที่ 18 มีนาคม 2566 จะเป็นวันแรกค่ะคุณผู้ฟังที่สำนักงานกศน.จะถูกยกระดับเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะซึ่งตอนนี้กลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานก็ได้ตั้งชื่อภาษาอังกฤษใหม่ของหน่วยงานของเราเผยแพร่แล้วด้วยเดี๋ยวให้น้องน้ำแข็งเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ ซึ่งกลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานนะคะ ได้ดำเนินการชื่อภาษาอังกฤษของกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อว่า Department of Learning Promotion นะคะ ทั้งมีความหมายสอดคล้องกับแนวทางในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัตินี้ด้วยค่ะ หลังพระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้ ก็จะมีผลให้ยกเลิกพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช 2551 โดยยกระดับจากสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ โดยมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ คือ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และ 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับค่ะ
ค่ะจากพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 นี้นะคะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 140 ตอนที่ 20 ก หน้าที่ 60 ถึง 72 ค่ะคุณผู้ฟัง มีทั้งหมด 36 มาตรานะคะ อยากให้ลองไปหาอ่านหรือศึกษาเพิ่มเติมกันได้โดยเฉพาะคุณครูและบุคลากรของสำนักงานกศน.ทั่วประเทศครูกิฟคิดว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ เพราะถือได้ว่าเป็นบทบาทหน้าที่หลักตามกฎหมายของพวกเราชาวกศน.เลยก็ว่าได้ ซึ่งนอกจากจะมีผลกับบทบาทหน้าที่ของเราแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีผลต่อหน่วยงานทางการศึกษาและสถานศึกษาภายใต้สังกัดสำนักงานกศน.ด้วยที่บางส่วนนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสถานะจากเดิมค่ะ เพื่อให้สอดคล้องและเพื่อความคล่องตัวในการทำงานของทุกฝ่ายอย่างเช่นสถานศึกษาบางแห่งนะคะอาจจะปรับไปเป็นหน่วยงานทางการศึกษากองหรือฝ่ายบางฝ่ายอาจจะยุบรวมนะคะในส่วนที่มีบทบาทหน้าที่คล้ายกันสถานศึกษาขึ้นตรงปรับไปเป็นหน่วยงานทางการศึกษาแทนอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งในส่วนนี้ค่ะต้องรอความชัดเจนกันต่อไปถ้ามีข่าวคืบหน้ายังไงนะคะครูกิฟจะมาแจ้งให้ทราบค่ะ
เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บัญญัติให้รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระดับต่างๆนะคะ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต และจัดให้มีการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐ องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนนะคะ ในการจัดการศึกษาโดยสร้างโอกาสให้ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในโรงเรียน ผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในโรงเรียนหรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกล มีโอกาสได้เรียนรู้เข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง และพัฒนาศักยภาพทักษะความเชี่ยวชาญได้ตามความถนัดเลยนะคะ สมควรปรับปรุงจัดการเรียนรู้ปรับโครงสร้างของหน่วยงาน จัดการเรียนรู้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการเรียนรู้ตลอดชีวิต จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้ค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะคะบอกว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้จะมีหน้าที่หลักอยู่3ประการนะคะอันดับแรกคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะตรงนี้จะจัดให้มีระบบกระตุ้นชี้แนะหรืออำนวยความสะดวกให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจหรือตรงตามความถนัดนะคะสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกประเภทในเวลาที่ตนเองสะดวกด้วย2เป็นการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองค่ะเพื่อพัฒนาศักยภาพทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดตามความสนใจ มุ่งเน้นไปให้ประกอบอาชีพตามคุณภาพชีวิตของตัวเองแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวให้ดีขึ้นได้ด้วยส่วนลำดับที่3นะคะเป็นการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับค่ะเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษานะคะหรือผู้ซึ่งศึกษาในสถานศึกษาเพื่อที่จะให้ได้รับคุณวุฒิในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปค่ะ
นอกจากนี้นะคะ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัตินี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทางร่างกายจิตใจอารมณ์ สังคมและสติปัญญา เป็นคนดีมีวินัยรู้จักสิทธิ์กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ รู้จักความพอเพียง มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี ใฝ่เรียนรู้ มีความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง มีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ รวมทั้งมีสำนึกในความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ มีความเป็นพลเมืองที่สามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมไทย และสังคมโลกได้อย่างผาสุก กับให้บุคคลมีทักษะการเรียนรู้ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตที่สอดคล้องและเท่าทันพัฒนาการของโลก มีโอกาสพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะของตนเองให้สูงขึ้น หรือแลกเปลี่ยนทักษะของตนเองตามความถนัดหรือความจำเป็นด้วยค่ะ
ค่ะอีกส่วนหนึ่งที่ครูกิฟคิดว่าเป็นส่วนสำคัญที่คุณผู้ฟังควรจะได้รับทราบนะคะก็คือประโยชน์ของการจัดสร้างพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พ.ศ. 2566 นี้ขึ้นมานั่นเองว่าประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรจากพระราชบัญญัติตัวนี้บ้างนะคะก็คือประชาชนจะได้รับรู้ถึงความรับผิดชอบของกรมนะคะจากหน่วยงานราชการที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนด้านการศึกษานะคะประชาชนจะมีทางออกและทางเลือกในการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเองและการมีงานทำได้ทุกคนจะได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ทั้ง3รูปแบบตามที่กล่าวมาแล้วนะคะประชาชนจะเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกรูปแบบทุกที่ทุกเวลาและจะได้รับการเรียนรู้ที่จะส่งเสริมและสนับสนุนโดยกรมค่ะไม่เลือกปฏิบัติต่อคนพิการหรือบุคคลซึ่งมีความต้องการจำเป็นพิเศษและสุดท้ายก็คือประชาชนจะได้รับโอกาสเข้าถึงระบบสะสมความรู้และการเทียบโอนการศึกษาเพื่อให้ได้คุณวุฒิทางการศึกษาด้วยค่ะต้องบอกว่า ในตอนนี้นะคะเป็นเรื่องใหม่จริงๆสำหรับหน่วยงานของเราที่จะปรับเปลี่ยนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะยังไงฝากคุณผู้ฟังติดตามข่าวสารความคืบหน้าด้วยเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วครูกิฟจะมารายงานให้ทราบเป็นระยะนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ